สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะก็ทีมงานเสียงคนไทยนะคะ
เชิญแม่บ้านด้วยครับเชิญแม่บ้านด้วย
ก็ได้มาทำกิจกรรมร่วมกับทางคลื่นศาลาไทยนะคะ ทางคลื่นคุณวงรามินทาก็ตอนนี้ก็ อีกกิจกรรมหนึ่งเช่นกันนะคะ ที่วัดธัญผลนะคะ คือกิจกรรมของ แม่บ้านตำรวจนะคะก็มาร่วมทำกิจกรรมแจกถุงยังชีพนะคะ
วันนี้ทีมงานมากันด้วยกำลังใจเต็มเปี่ยมครับ
แจกถุงยังชีพที่วัดธัญผลให้พี่น้องที่ผู้ประสบภัยนะคะในวัดนะคะ ก็มี สามีของท่านนายกเรานะคะ ท่านยิ่งลักษณ์นะคะ ก็ได้เข้ามาเยี่ยมเยียนครัวนะคะ ครัวของ ค่ะกลุ่ม กิจกรรมที่ทางคลื่นสาลายไทยได้ทำไว้นะคะนี่นะคะ ก็กับแม่บ้านตำรวจนะคะเนี่ยนะคะ
ระวังนะครับระวังจะโดนเตานะครับ
แต่ไม่แน่ใจว่าท่านอนุสรณ์จะผัดกับข้าวโชว์หรือเปล่านะคะท่านผู้ชมคะค่ะ อาจจะ แค่ยืน กับแม่บ้านนะคะ กับทีมงานของ อาสาคนเสื้อแดงนะคะนี่นะคะ ก็มาเป็นกำลังใจนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กลุ่มเสื้อแดงที่มาทำจิตอาสา
แม่ครัววันนี้มาจากสถานีเอเชียอัปเดตนะครับ
ค่ะ
ตั้งใจมาโดยเฉพาะ
เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็
มาทุกวันหรือเปล่าครับ
ท่านอนุสรณ์นะคะ อาจจะทำการสาธิต
มาทุกวันแล้วนอนนี่ด้วยนะครับ
นะคะทำกับข้าวโชว์นะคะ
ใส่เสื้อสวยด้วยครับครับ เดี๋ยวช่วยผัด ใช่ครับ ในฐานะคู่สมรสนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ ปกติผัดให้ทานทุกวันใช่ไหมครับ
ท่านอนุสรณ์นะคะ สามีท่านนายกยิ่งลักษณ์ของเรานะคะ ก็จะผัดกับข้าวโชว์แล้วนะคะ
จะแล้งหรือท่วมเราจะสู้ร่วมกันเราไม่ทิ้งกัน ขอบคุณมากครับส่งเสียงหน่อย สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้
ค่ะ ตอนนี้นะคะท่านอนุสรณ์นะคะ ก็เตรียมทำกับข้าวโชว์นะคะ ตรงครัวนี้ก็เป็นครัวของกลุ่ม จิตอาสาของคนเสื้อแดงนะคะ ร่วมกับเอเชียอัปเดตนะคะ
ครัวนี่ครัวเบอร์อะไรครับ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์อะไรครับ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์อะไรครับ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งยิ่งลักษณ์ใช่ไหมครับ
ใช่
เราขอเสียงตบมือส่งกำลังใจไปให้นายกยิ่งลักษณ์พวกเรานะครับ
เนี่ยนะคะ ค่ะ